ทรูดี้แฮร์ริสันรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของอังกฤษก็ประกาศนะครับ บอกว่าตอนนี้อังกฤษเตรียมเดินหน้าสร้างสถานีชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศครับ ภายใต้โครงการนำร่องมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านี้ก็จะถูกสร้างขึ้นในหลากหลายเมืองครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองเดอร์แฮม ดอร์เซต เคนต์ ลิงคอนเชอร์ เป็นต้น ซึ่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กเขาก็รายงานเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าโครงการดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายที่จะช่วยเหลือคนที่เป็นเจ้าของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า แต่ไม่มีพื้นที่ติดตั้งแท่นชาร์จในบริเวณบ้าน สามารถที่จะเข้าถึงสถานีชาร์จพลังงานไฟฟ้าได้มากขึ้นครับ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการใช้รถยนต์ที่ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเรื่องนี้คุณแฮร์ริสันก็บอกว่า เรานั้นต้องการขยายและก็สร้างเครือข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ อี วี ชั้นนำระดับโลก พร้อมทั้งร่วมงานกับภาคอุตสาหกรรม และรัฐบาลท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนที่ไม่ได้มีพื้นที่ติดตั้งแท่นชาร์จในบริเวณบ้าน สามารถที่จะชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้าได้ง่ายมากขึ้นครับ แล้วก็เป็นการสนับสนุนการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โครงการนี้จะช่วยยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านรถยนต์ อี วี ทั่วประเทศ เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้รับประโยชน์จากบรรยากาศโดยรอบที่ดีขึ้น และอากาศที่สะอาดมากขึ้นนั่นเองนะครับ